ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่า เดี๋ยวเรา recap อี พี สี่สิบสาม ก่อนนะคะ
ครับ
ก็น้องๆก็ได้เหมือนกับก่อนที่จะเดินทางมาที่เทียนโตเนาะ เขาเรียกว่าเมืองเทียนโตใช่ไหม ก็เหมือนกับถังซานอะ เราไม่รู้ว่าอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในอะไร
ใช่เหมือน
หรือว่าอยู่ในโรงเรียนที่เป็นห้องเหมือนคล้ายๆบ้านเนาะ ที่น้องตีเหล็กอะ
เนาะ หรือว่า ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีช่วงเวลาแยกย้ายกันไปหรือเปล่า ก็เลยแบบ
อืม
ไปทำสิ่งที่ต้องการทำประมาณ สอง เดือนน่ะ ที่อาจารย์บอก
เพราะว่าเหมือนตอนที่น้องออกมา
อืม
น้องๆบอกว่าออกมาแล้วเหรอ เขาเลยคิดว่า อ๋อ เขาอาจจะตีอยู่ในห้องนั้นน่ะ ห้องที่น้องเสี่ยวอู่ไปดูอะ
อืม
แอบดูอะ
แต่ตีหลายวันแล้วไม่ออกมาสักทีอา
ตีหลายวันอะไรอย่างเงี้ย น่าจะไม่ใช่บ้านหรอก แต่ว่าอาจจะแค่คิด
คิดถึงเพราะเห็นทั่งเหล็กนั้นหรือเปล่าเนาะเห็นพ่อเห็นค้อน
คิดถึง ใช่ๆก็เลยคิดถึง
อะไรเงี้ยเออ อาจจะอยู่นี่แหละ แล้วก็
อืม
เก็บตัวทำอาวุธ โอ้ โคตรดี
ใช่โอ้โฮ อาวุธแบบ
เออ
ใช้ได้หลายอย่างมาก นอกนอกจากแบบจะเหมือนกับยิงได้เออโจมตีเราก็สามารถที่จะยิงออกไป
อืม โจมตีเออ
แล้วก็เหมือนกับดึงตัวได้สามสิบ
เออ ใช่
เมตรอะ เอาเป็นเชือกใช่ไหมเขาเรียก
เออ ใช่
น้ำหนักต้องห้ามเกิน ร้อยห้าสิบ ด้วยนะเพราะฉะนั้นหมาหงจิ้นระวังอย่าให้น้ำหนักเกินไปกว่านี้
เออ เออ ใช
เดี๋ยวใช้ไม่ได้
่
แล้วทำให้คนละอันเลยอะ
เออ โคตรดี แล้ว แล้วที่วิชาของเขาอะไรที่เขาบอกว่าเหล็กธรรมดา เขาสามารถตีให้มันเป็น เหล็กดีได้ อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ
ตีผ่านไป หนึ่งหมื่น ตีหนึ่งหมื่น
อืม
ครั้ง จะทำให้เหล็กเป็นแบบคุณภาพดีได้จากเหล็กธรรมดา
อืม ใช่เออ
แล้วก็ด้วย อา ที่เขาต้องใช้พลังฝั่งที่เขามีอะ
อา
เขาบอกว่าเขาสามารถทำให้เหล็กเหลวได้อะไรนะที่เขาพูดนะ
เออใช่ เหล็กเหลวได้ง่ายขึ้น
ที่เขาบอกว่าดีนะที่มีพลังวิญญาณฝั่งนี้ที่ทำให้เหล็กมันเหลว แล้วก็ทำให้ได้ง่ายขึ้น
อืม เออ
โอ้โฮ คือเอา เอาคัมภีร์ของทางสำนักถังอะมา adapt ใช้
สำนักถังมาปเออ
ปรับใช้ให้กับ เออกับความสามารถตัวเองอะกับกับวิญญาณอะไรนะ
อืมโคตรโหด เออ
กับอะไรนะเขาเรียกเออ
วิญญาณยุทธ์
วิญญาณยุทธตัวเองอะจนกลายเป็นสามารถตีอาวุธได้อะ
เออ โคตรโหด
อืม
แล้วก็มีมุมกุ๊กกิ๊กหน่อย
อา เออแสดงเออ
ตอน ตอนที่เขากำลังเดินทางไปเมืองนั่นแหละเนาะ เมือง เมืองอะไรนะ เมืองราชาอันนั้นน่ะเออ
อืม ๆ อ๋อ ที่อยู่ในป่าเมื่อกี้เนาะที่ปวดข่
เออใช
า
ที่ปวดขา แต่มันบินไม่ใช่เหรอ?
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
<chuckles> แต่น้องปวดขา
อาจจะเมื่อยมั้ง
เออ อาจจะเมื่อย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแสดงว่าเสี่ยวอูน่ะรู้ใจตัวเองแล้ว ก็คือไม่
ใช
ไม่ได้แบบว่ารู้สึก
่
ไม่ได้รู้ ไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้ว่าความรักคืออะไร
ใช่
คือน้องรู้ว่าอันเนี้ยคือความรักแบบหนุ่มสาว
ใช่ ชายหญิงแล้ว อืม
แต่เขาพูดหยั่งเชิงผู้ชายว่า เฮ้ย ถ้าพี่อนาคตพี่มีพี่สะใภ้นู่นนั่น
เออ เออ
ไม่ เจ้าก็ยังเป็นน้องสาวข้า
เออ
เนี่ยไม่เข้าใจเลย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่า
เหมือนเหมือนย้ำ ย้ำว่าพี่น้องเกิน
ย้ำ
แล้วแบบน้องแบบ
ใช
น้องเลยรู้สึกว่า
่
อุ๊ย ทำไมอะไร เออเหมือน
เป็นได้แค่น้องเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือผู้หญิงเขาก็แค่หยั่งเชิง อยากอยากได้ยินคำอื่นที่บอกว่าไม่หรอกอะไรแบบ
ใช่ๆใช่
เจ้าก็คือคนสำคัญของข้า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้
เออ
ไม่ต้องมาว่า ข ข้า เจ้าเป็นน้องสาวของข้าหรอก
แต่สุดท้ายเหมือนพระเอกก็อมยิ้มนิดหนึ่งนะ
เออ
แบบว่าเหมือนกับคิดอะไรเนาะ
ใช่
แล้วก็แบบ เออ เหมือนแบบเขารู้อยู่นะ
เหมือนรู้อยู่เนาะ
แต่แต่ก็ยังไม่อยาก อะไรอย่างเงี้ยยังอยากเป็นพี่น้องกันอยู่
หรือว่าอาจจะยังเด็กอยู่หรือว่าเขายังไม่อยากโฟกัสเรื่องพวกนี้หรือเปล่าเขากำลังมีเป้าหมายของเขาอะเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
น้อง น้องถังซานอะ
แต่น้องน่าจะรู้แล้วแหละ เพราะตอนสุดท้ายน้องยิ้มนิดหนึ่ง เออ เหมือนคิดอะไร
เออ
เออ
รอ รอเวลาที่เหมาะสมแหละ
ใช
อื่ม แล้วก็ อ่า น้อง ๆ ห้องนั้นก็ล้อเลียนเนาะ เขาได้ยินคุยกัน
เออเหมือนแอบเหมือนแอบ เออ มันเกรียน
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปประลองกันแล้วเมื่อกี้ที่ตะเนี่ย
ใช่ เมืองใหม่
ที่เทียนโต่วนี่แหละเนาะ เออ ที่เทียนโต่วมันมีสำนักที่ให้เรา
อืม
มันคล้าย ๆ เหมือนที่เธอพูดเลย ค บรรยากาศมันเหมือนจะทำอะไรก็ได้อะ เหมือนไม่มีกฎเกณฑ์เหมือนสนามนั้นน่ะ
ใช่ เออ
สนามนั้นยังมีกฎเกณฑ์ว่า
<chuckles> อือ ใช่
แบบใครแพ้ก็ เออ ออกจาก สมมุติว่ากระเด็นออกจากสนามอะ
อืม
ก็คือแพ้แล้ว
อ ใช่ อันนี้มันเหมือนไม่มีกฎอะไรเลย ที่ที่ประลองก็
เนาะกลัวโดนแบบ
อื้อฮือ
ดูแปลก ๆ เนาะ
ใช่ แปลก ๆ แล้วโหด ๆ ทั้งนั้นเลยคนต่อสู้แบบหน้าโหดมากเลยอะ
อืม อืม เรากลัวแบบมันแพ้แล้วมันไม่จบอะ แบบบางคนแพ้แล้วมันไม่ย่อม
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับแบบว่าถ้าสมมุติสู้ ทุกทีอะมันต้องสู้ในสนามประลอง บางทีเมืองนี้อาจจะสู้ที่ไหนก็ได้ ก็ได้นะ
อื
<chuckles> แล้วถ้าแบบมีเรื่องกันข้างนอก่ต่อ
ม ก็ไม่แน
อย่างเงี้ย โอ้โฮ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะคะ
ครับ ครับ